เศรษฐกิจพอเพียงนี้ ขอย้ำ ว่าเป็นการ ทั้งเศรษฐกิจหรือความประพฤติ ที่ทำอะไรเพื่อ ให้เกิดผล โดยมีเหตุและผล คือเกิดผลมันมาจากเหตุ ถ้าทำเหตุที่ดี ถ้าคิดให้ดี ให้ผลที่ออกมา คือสิ่งที่ติดตามเหตุ การกระทำ ก็จะเป็นการกระทำที่ดีและผลของการกระทำนะก็จะเป็นการกระทำที่ดี
เศรษฐกิจพอเพียง คือแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระราชทานให้แก่ชาวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุมีผลบนรากฐานของวัฒนธรรมไทย วิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย และที่สำคัญสามารถนำไปใช้ได้กับทุกคนและทุกสาขาอาชีพ นายสนธยาตรีสุทธิผล เกษตรกรตำบลบ้านม้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวยึดอาชีพเกษตรกร ทำนาข้าวเป็นหลัก ในช่วงราคาข้าวสูง ได้ผลกำไรจำนวนมาก จึงได้เช่าที่นาเพิ่มนับร้อยไร่ แต่หลังจากนั้นประสบปัญหาหลายเรื่อง ทำให้ขาดทุนเป็นหนี้สินจำนวนมาก ช่วงแรก นายสนธยาท้อแท้ จะเลิกอาชีพเกษตรกร แต่ความคิดเปลี่ยนไป หลังทดลองเข้าอบรมจากอบต.ทับน้ำ ที่นำความรู้ด้านการเกษตรต่างๆ มาให้แก่เกษตรกรอย่างจริงจัง รวมทั้งการจัดการน้ำในชุมชนอย่างเป็นระบบ
หลักก็คือเราส่งเสริมให้ประชาชนเราเนี่ยทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างหลายๆตัวอย่าง ซึ่งตามโครงการนี้ประชาชนได้ประโยชน์เยอะ นะครับ ในเรื่องของ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตครัวเรือน สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ มีการประมาณตนค่าใช้จ่ายอะไรยังไงพวกนี้ ซึ่งดำเนินการมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีปีนี้ เราก็ ภูมิใจนะครับ ที่ได้เราได้นำโครงการพระราชดำริต่างๆ เข้ามาส่งเสริม เข้ามาทำความใจเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ปฏิบัติตามพระองค์ท่าน
ทั้งนี้ยังมีตัวอย่างของคนในพื้นที่ที่เสียสละบ้านของตนเอง ทดลองทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ โดยนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ แล้วประสบความสำเร็จ ประกอบกับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและการจัดสรรน้ำแบบเป็นระบบในพื้นที่ ทำให้มีแรงที่จะกลับมายึดอาชีพเกษตรกรอีกครั้ง เขาเริ่มจากลดพื้นที่ทำนามาทำเฉพาะในพื้นที่ของตนเอง ปลูกข้าวตามฤดูกาลและการจัดสรรของน้ำ และเริ่มหันมาปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มะละกอ และฝรั่ง ในพื้นที่ที่เหลือ ทุกคนในครอบครัวมาช่วยกัน ทำให้ไม่ต้องจ้างคนงานเพิ่ม และยังดูแลได้อย่างทั่วถึง พื้นที่ในสวนทำประโยชน์ได้หมดทุกส่วน นอกจากเลี้ยงเป็ด เลี้ยงควาย ในร่องน้ำยังจับปลา กุ้ง ขายได้ทุกวัน รอบสวนปลูกพืชผักสวนครัวง่ายๆ อย่างเช่นพริก มะนาว เก็บขายได้เช่นกัน ปัจจุบันสามารถปลดหนี้สิน และอยู่อย่างมั่นคงพอเพียงในอาชีพเกษตรกร ปัจจุบันเป็นเกษตรกรต้นแบบ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร และนักเรียนในโครงการเสริมสร้างยุวเกษตร และเกษตรกรรุ่นใหม่ได้อีกด้วย
เกษตรผสมผสานไร่นาสวนผสมท่านคิดไว้ให้แล้วสี่สิบปีที่แล้ว ผมยังไม่เกิดเลย แต่แปลกใจว่าทำไมทำไม คนไทยเรา น้อยคนมากที่เอามาใช้รวมถึงผมด้วยผมเนี่ยมามามาทำตามก็ คือผมวิกฤตแล้วนะครับผมวิกฤตแล้วคือผม คือคือเป็นหนี้เป็นสินทำนาอยู่อย่างเดียวเป็นหนี้ก็คือมีภัยแล้งมีราคาตกต่ำจนมาได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสท่านเนี่ยก็คือสู้ขึ้นมาอีกเฮือกหนึ่ง ผมเริ่มยิ่งซาบซึ้งว่าผมเชื่อแล้วว่ามันมีรายได้ทุกวัน
เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ แนวทางการพัฒนาที่อยู่บนพื้นฐานของการพึ่งตนเอง ความพอมีพอกิน พอใช้ การรู้จักความพอประมาณนี้ จะเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตได้ อย่างพอเพียง มีความสุขยั่งยืน มั่นคง และปลอดภัย